สวัสดีครับ ช่องพลาย เลิฟมาแล้วครับ มาดูว่าใครมาหาชายเลิฟ
ลัดป่าเลยนั่นแหละมันต้องลัดป่าแหละคุณพี่
วันนี้มาหา รุ่นใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่
มันต้องลัดป่าลูก
พี่นกแก้วนะคะ รุ่น รุ่นไหน รุ่นพี่ของแม่แม่พิมพ์ เป็นพี่แม่พิมพ์นะคะเนาะแม่นกแก้ว
ต้นใหญ่ด้วยอ่ะ
แม่นกแก้วเป็นพี่แม่พิมพ์
พัทยา
อ่า
สามพันเท่าไหร่ สามพันห้าเอากี่พันเมตรโอ้ยไปโบราณเนี่ยไปโบราณ
หล่อรุ่นใหญ่เลยบ่เลิฟ
เดี๋ยวหาข้างก่อนเดี๋ยวหาข้างก่อน
เรียบร้อยเลยแต่ไปมือ
ถ้าไปวันนี้น่ะมืดค่ำตื่นตาเลยไม่รู้ว่า
ฮักสาวรุ่นแม่บ่เลิฟ
เลิฟนี่พี่เลิฟเคยได้ยินแต่เสียง ไม่เคยเห็นตัวจริงไง
เคยได้ยินแต่เสียงเลยบอกว่า
เคยได้ยิน
เสียงกันเป็นคุ้มเลยเคยได้ยินแต่เสียง
<laughs>
กินกันหรือยัง
ที่แรกๆก็หูสึกว่าโอ้ย อีหยังเสียงจังที่บัดพ่ออยู่ๆไปอ้าว ถ้าฉันไม่ได้ยินเสียงมันหายไปไหนเสียงอ่ะอ่า
เดินตามตอนบอกกลับบ้านเลยโอ้วันหลังวันหลังนะวันหลัง
แล้วพักกลับเข้าเดี๋ยวเข้ากลับแบบไหน
แล้วแล้วแล้วเวลาเรากลับล่ะ พี่พี่แล้วเวลาเรากลับล่ะแล้วใครจะมาส่งเรา
สาวรุ่น ฮักสาวรุ่นแม่ รุ่นใหญ่นะนะเลิฟรุ่นใหญ่เลยนะครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ๋อ
เบิ่ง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 กลับเอง กลับเอง
งานเนาะ งานห้องลูกกูกินแล้วเพชรเพชร
อย่าว่าลูกสิ น้องจะบ่ฮู้สิมักสาวรุ่น พี่
ให้ตาพาเดินมาส่งให้ตาพาเดินมาส่ง
รุ่นแม่ พ่อใหญ่เจกนี่เขาเป็นผู้แสบผู้สาว
ตาพาจะไม่เอาข้ามาส่งเหรอฮะ
แต่ว่ามีเพื่อนเดินอ่ะโอเคมีเพื่อนไป
ตาพาจะไม่เอาข้าไปส่งเหรอมาส่งเหรอคืนเหรอ
เออ เออ
แต่ว่างานไปดูถนนที่ได้เข้าไปบัตรถนนบัตร
แม่พิมพ์กับนกแก้วใครสูง แม่พิอันนี้
แก้ว
พี่ซีร
นกแก้วอันนี้อันนี้แม่พิมพ์
ี
อันนี้แม่พิมพ์
พี่ซีรีสวัสดีค่ะอุ้ยแก๊งนี้เขาไปไหนหมด
เรื่องนี้ก็หายอ่ะนายหญิงหาย้อ่ะนาย
โอ
อันนี้
เออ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 เจ้าเจ้าหายไปใส่นอกเลย
แม่นกแก้วนะคะแม่นกแก้วแต่แกสูงกว่าแม่พิมพ์
หายไปหลายมือแล้วนะ นะ
สูงกว่าแม่พิมพ์นะคะแม่นกแก้ว
ต้องทำโทษนะขอบคุณใจของฉันค่ะขอบคุณพี่อีก
กินดีเนาะนักงามๆให้กินดีฮะ
เออ กินดี
อืม
มาเอิญเสียงดังแท้อุ้ย
ฟังไหนดอกลูกชายเจ้านั่นพูดพูด
เสียงดังแท้เจ้า เจ้าคือไล่บ่มันคือไล่บ่เจ้า
พูด
เล่นหัวเขา
คือไล่บ่
ไปลูบหัว
มันขึ้นเขาคือไล่กันโอ้ยอย่างอย่าง
เลิฟเอ้ย
อย่างมั่นเลยเดี๋ยวมันขึ้น
มักสาวรุ่นพี่ รุ่นพี่เลยนะนั่น
เบิ่งเบียร์เบียร์
อ้าวโอ้ยพ่อใหญ่เกกลูกชายเจ้าสิเป็นพ่อพันธุ์ติ
เออ
โอ
ตาการเหนื่อยอ่ะแล้วใช่ไหม
้
เหนื่อยไหม
กำลังหกปีลูกกำลังหกปี
กลับหัว ใคร
ให้มันได้จักสิบปีก่อน
ชื่อเลิฟชื่อเลิฟน้องเลิฟน้องเลิฟค่ะน้องเลิฟ
ให้มันได้จักสิบปีก่อนลูก
เบียร์ของคือ
ยังไม่ถึงสิบปีเลยตอนนี้กำลังหกขวบกว่าๆ
เงยบวเงยบวกลับมาตั้งแต่มือไหน นายหญิงก็หายนะยายนายหญิงก็หาย
นายยิงนายหัวหายหมดเลย
ค่ะเมื่อวานตอนเย็นค่ะเมื่อวาน
ตัดล่าง
โอ้นายหญิงก็หายนะนายหญิงก็หาย คุณกับเจ้าโจร
มีน้ำสูบใจ
วันหลังไปหาอึ่งด้วยโอ้
นี่น้ำนี่น้ำก็ตายแล้วเนี่ย
แค่อึ่งแต่อึ่งอ่ะสบายอยู่เด้
อาทิตย์ละเทื่อนี่ น้ำ
ชิบหาม
แต่อึ่งเราเคยไป
แม่นกแก้วเนี่ยมาเล่นด้วยหรือมากินคะ
เราเคยเดินทางบ้านอึ่งนะ
แม่นกแก้วนี่มาเล่นด้วยหรือมากินคะ
พี่ขวัญล่ะพี่ขวัญกำลังไลฟ์ใช่พี่ขวัญกำลังไลฟ์
บ้านไส้เลิฟมีแต่แนวแสบๆได้ มีบักนัด
ถ้าจะไปหาอึ่งนะ
มีบักนัดซื้อเพิ่น
สบายอยู่ทางนั้น นายหญิง
แล้วก็หญ้าทุ่งหญ้าเขียวๆอ่อนๆนี่
นายหัวเคลียร์งานหัวหมุนแล้วตอนนี้ใช่ใช่
หญ้าน้ำไหนา
เห็นแกเงียบเลยเห็นแกเงียบเลย
หญ้าน้ำไหนา
นะให้แกเคลียร์งาน
ตัดใบข้าวเป็นหญ้าข้าวนกนะคะแสบ
เราไปเที่ยวหลายวันเลย
เครื่องใบเขาน้ำหอมแสบ
คนคนห้องหลัง
ปลอดสารพิษนะคะปลอดสารพิษ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำหนึ่งงาม
แม่นกแก้วหันหน้าไปทางพุ่นแล้ว
ไปหาอึ่งเลยไปโลดไปโลดจังใด มันทำเลย
สามพันหานี่มึงคุ้มค่าเลยเลย มึงมันงามแห้ง
เช็ดอะไร
แม่นกแก้วบ่เล่นน้ำลูกเลย ห่วงกินอย่างเดียวเลยเพิ่นยับเพิ่นยับไปใกล้หญ้าหวานๆได้นั่นเพิ่นตอดตอด เอาให้กินอีกแน่
กินไม่อิ่มเนี่ยยังมันห่อ
ไปเลยไปใช่เลย
ยังมันเสียงดัง
คือเก่าให้กินไรมาได้ก็ห้องคือเก่า
คือเรา
ยามแล้ว
กินไรมาได้ก็ห้อง
กินเลยกินโลดเผ็ด มาบ้านเท่เลยมันอยู่กินเลยเห็นได้เป็น
หญ้าแซ่บบ้านนั้นบ้านใช่เลิฟหญ้าแซ่บเนาะเพชร แม่น้ำเพชรนะคะแม่น้ำเพชร
มาบ้านเขาแต่ไม่สนใจเจ้าของบ้านเลยเพชรแมน
ฉันฉันมากิน
ย่างแล้วก็เบิ่งโทรศัพท์ก่อน ห้าโมงสิบหกโมงเราไปเล่นน้ำไปเล่นเถอะ
อืม
ให้จับมันจะได้เอามือกำ
<laughs> เอาเอา
อยากไปเล่นกันเลย
หน้ากันหันหน้ากัน
มาอยู่เออช่วงสี่โมงสี่โมง้
โอ ตัวสูง ตัวสูงเกือบเศร้าซ้ำเกือบซ้ำแม่เพชรแล้วคือว่ายืนทั้งโพ้น ดี <laughs> ยืนทั้งโพ้น
กินหลาย
ยืนทั้งโพน
แย่งเขาอีกใช่ใช่ชอบแย่งเขานะชอบแย่งเขานะสวัสดีป้าลีนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ย พี่น้ำเพชรแม่น้ำเพชรไม่หันหน้ามาเลยไม่อวยหน้ามาเลย
ที่ไปยาอยู่เนี่ย แม่เขาไปเอาอยู่
มักสาวรุ่นแม่ละได้ใช่เลย มักสาวรุ่นแม่ล่ะ หาผู้บ่าวไปนี่
หายากมากเลย
มาหาผู้บ่าวเลยก็เลยเนี่ย
แม่แม่เราไปเชียร์แซ่บตู้ โอ้ยโอ้ยยังแล้วเร็วเร็ว เร็ว
เริ่มเลยชอบไปจกในปากแล้วบนเขายำลงมากก็สิถือมือปฏิห้องลงเสียงอีก อย่าไปแย่งแม่นกแก้วในปากสิลูก
โอ้ย
ของกินเยอะแยะทำไมมันแซบในปาก
โอ้ย
กลับมากลับกลับมาอ่าต้องเคลียร์งานเนาะเนาะพี่สิริเออ
อ่ะกอดน้องลูกกอดน้องดิ
นาย
สูบนกอดเด้อ
นายหญิง นายหญิงกับนายหัวของเราเคลียร์งานเยอะเลย
เฮ้ยไม่กอดเสา กอดน้องกอดน้องกันสูบนไป กอดเออสูบนกอด กอดกอดกอดอะไรกอด
ก็ว่าได้ มันมันมันค่าค้ำมันค่าค้ำหยาอยู่ <laughs> แม่นกแก้วว่าเออ
กอด กอด
ไม่กอดกินเลย กินกินเผ็ดเลย
มาเยอะเลย
เลยครับ
โอ้ย
มา
อะไรนะ
เยอะอิ่มเลย
โอ้ยโอ้ยหยาดกันแซ่บแซ่บเลยว่าหยาดกันแซ่บแซ่บ อยู่เฮือนปกติกับบ่
เต็มลงไปมันช่างมันช่างมันละลาย
บ่มีไผอันญาติกิน อันนี้มีคนมาญาติกินนั่นคือจังกินดีๆ
เอสมาบ้านชายพี่เมย์ค่ะมาบ้านชายเลิฟค่ะพี่เมย์
อันนั้นจึงว่า ทีมงานสุด
มาบ้านชายเลิฟค่ะเฮ้ย นี่นี่นี่ไม่จังไหนล่ะนี่นี่ เดินแย่งบ้านเนี่ย มาบ้านชายเลิฟค่ะ
ดอกหญ้าเธอถอยออกมาดอกหญ้าอุ้ย อ๋อลูกสาวเจ้าขอหญ้า เพราะลูกสาวเจ้าขอหญ้านั่นแล้วเอาไม้ลูกสาวเจ้าแน่ ขอกินแล้วขอกินแล้ว
ว่าจะไปหาหมอตอนค่ำแล้วพี่เมย์กลัวเดินทางป่าด้วยเราไม่เคยเดินทางป่าไง
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เออเดี๋ยวเราจะจวดนะพี่เมย์จวดยาก แล้วใครจะไปช่วยเรา
เบิ่ง เพิ่นเบิ่งอันหมู่มาเล่นลุงลูกชาย
พี่เมย์ไกลมากเราต้องเดินทางป่า
พี่นกแก้วนะคะมาสวนหญ้านะคะสวนหญ้าใกล้ๆนี้นะคะ มาดูหญ้า แล้วก็แวะมา เยี่ยมบ้านเลิฟนะคะเพราะว่าบ้านพี่นกแก้วก็ไม่ไกลนะคะซอยนี้เลยค่ะซอยนี้นี่บ้านหลังต้นไม้ใหญ่ๆนี่ค่ะอยู่ใกล้ๆกันนะคะไม่ไกลกัน สำหรับบ้านชายเลิฟกับ แม่น้ำแม่น้ำเพชรนะคะแม่น้ำเพชร น้ำเพชรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็แม่นกแก้วนะคะเสียงแก้วแก้วเสียงหวานแหววเลย นะคะแม่นกแก้ว ก็เดินเล่นกัน แวะบ้านชายเลิฟมาซิมหญ้าแซ่บๆบ้านชายเลิฟอันเลิฟเอ้ยหญ้าโตคือแซ่บคือหวานดีแท้พอกินจังไดโตคือบ่อ้วน กินจนจอยเนาะเลิฟเนาะ ผัดแม่เธอกินเบิ่งน่ะตูลูซ้ำหมูเหรอสิเป็นหมูเหรอ หญิงพวกเธอมาอยู่ที่ทำไม สาวสาว สามสาวดาวกระจาย หญิงหลอด ดอกหญ้าเอามารวยไปเสี่ยงอยู่ไสเนาะ อ้าว เก้าเก้า คลอเคลียนะคะคลอเคลียผู้สาว มักมักสาวรุ่นแม่แล้วนะเลิฟเนาะ แม่แม่นะคะเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ